ได้หมดเลยพี่มินครับไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักผ้ารอบปั่นนะฮะตรวจจับฟองอุณหภูมิน้ำนะฮะการสั่นสะเทือนแบบสามมิติ รวมถึงครับด้านล่างนี้เดี๋ยวให้ทีมงานส่องลงมานิดนึงนี่เขามีระบบไฮดรอลิกนะฮะตัวใหม่นะครับนี่ฮะเดี๋ยวลงมาดูนิดนึงนะฮะระบบรักษาไฮดรอลิกแบบใหม่สั่นสะเทือนให้คุณป้องกันได้เลยพี่มินปกติเป็นไงสั่นกันตุ้ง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 เดี๋ยวนี้ใส่โช้คเข้าไปเลยเพื่อรองรับเนาะอ่า
ว้าว เนาะเพื่อให้มันนิ่งมากยิ่งขึ้นบางทีแบบโปรแกรมปั่นหมาดเนี่ยก็จะมีการใช้งานที่
อืม ใช่ ครับ
ค่อนข้างสั่นสะเทือนนิดนึงภายในของเขาเป็นยังไงบ้างคะพี่คิวรุ่นนี้
ดีแน่นอนพี่มินครับดูจากขอบยางนะเวลาเราซื้อเครื่องซักผ้านะครับแข็งแรงนะไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำรั่วเลยนะครับ